สวัสดีครับนุนันทภูมิครับ วันนี้อยู่ที่ บ้านโคกศรีสะเกษนะฮะเป็นสวนของแม่แหลมนะครับกับ ลุงตุ๋ยนะครับ อยู่ที่บ้านโคกนะครับ บ้านแจงแมง วันนี้ก็มารวมตัวกันกับ4สวนเลย นะฮะก็มีสวนที่น้ำยืนด้วยที่ไปเมื่อวานน้ำยืนของอุบลราชธานีเนาะออกเป็นของช่างเตี่ย นะครับ แล้วก็มีเฮียไก่ นะครับ ที่สวนมออีแดงนะครับ แล้วก็มีจานต้นนะฮะที่เป็นคู่ดูแลทั้งหมดนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่ด้วยกัน4สวนนะครับ เดินเที่ยวกัน ในสวนของ แม่แหลม นะครับ3ไร่ได้ล้านแปลงนี้ นะฮะทุเรียน60กว่าต้น นะครับก็มาดูกัน
ถ้าว่านอกเขามันก็นอกขึ้นนะเขานอกขึ้น
แม่นสายบูอันตรายเลยลงทุนหลาย
ลงทุนไหน
ครับ
กำลังเบิดก็คือ
เรียบร้อย
กันตีเข่าเขา
เมฟมาเลยพ่อ
มี ตีตัวนี้กุ้มหน่อย มา
กี่ลูก
ขึ้นนี่
กี่ลูกต้นนี้ครับ
คนนี้ครับ
โอ
ผมว่ามี42ขึ้นคุณนุ
้
อ่ะเดี๋ยว3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25นี่เคเครื่องต้น25หน่วยครับ
<laughs>
26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45
นู่นน่ะ
เขาบอกให้บอก
ปานนั้นตั๋วเรา38
38โลนกับป้านนั่นลูกคุณว่าบ่แม่นล่ะ โลนกับป้านนั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิตัวเพิ่นน่ะฮู้อยู่มันบ่แม่น
นี่นะผมแต่งหอดตัวนี้ละเพิ่นก็อยู่ผมก็สิสอย เพิ่นว่าผมบายใส่ลูกขวดไหนเพิ่นก็
เดี๋ยว
หยุดหยุด ผมก็เลยลงมาขึ้นเองผม
เดี๋ยวเอาภูมิไป บูมไปนะบูมไปดี
โอ้ย ทุเรียนเขา
เพราะไอ้เหี้ยอยู่ม้อยแดงจังต้นครับ
400กว่าต้นแล้ว
แล้วท่วมทั้งต้นตัวหน่อยนะครับผมเป็นพันอยู่
2,000แล้ว
แปลงเดียว
ก็ยังว่าเราสิเอา15 ล้านเนี่ยแต่ละปี
ไปอยู่น้อง ไปตักบ่
ว้ายไอ้ตั้ม
นี่ฮะ
แปลงเดียว 2,000
2,000
อีกคุ้มเอาไอ้เหี้ยอีกที คุ้มเลยครับ
โอ้ยเขาบอทิมดอก นานุไปถ่ายต้นหน้าทางหน่อยไป
ไหนมา
เดี๋ยวจะพาไป
ต้นมา
มาต้นมา
ไม่ใส่
ไปนี่ เขาจะพาไปโชว์ต้นที่สวยที่สุด
บัก80ต้นนะมั้
เออ
โอ้ว่า80ลูกเลย
สิเป็นอายุว่าต้องกินนะวะ
<laughs> เออนี่เนี่ยต้นนี้เขาเนี่ย
โอ้ต้นนี้ต้นนู้น
ต้นไหน อยู่ต้นไหน โอ้ยดูหนามเหนิมเขา แต่ผมชอบหนามเขานะต้น
นี่เห็นไหมเริ่มแดดสีมันเริ่มขึ้นเนาะคุณเนาะ เริ่มฝนเริ่มแห้งสีหนามมันเริ่มขึ้นนะ
โอ้ยอันนี้เจอชุดเลยนะพลังใบบวกกับพลังผล
งามงามครับ
โอ้ยงามคักก็แล้ว
แต่เราได้เปรียบตรงที่เราหนี
นี่
ดูนะ
นี่ดูต้นมาดูนี่งามคักต้น ใบ
จะไปถ่ายอ่างเขาได้ถอเวยอยากอายเขาเจ้า
ไหน ไม่ยังไม่อยากให้มันมีเราก็เด็ดทิ้งไง
มันถึงที่เดียมเท
ไม่ครับปล่อยไปเถอะไม่เป็นไรมันต้องมีบ้าง
นกกระย่างมานอนนี่บ่เนาะ มันไม่ขี่ใช่นกกระย่างนี่เราขี่มันเป็นขาวอยู่ในใบ
มันอยากอยู่ไง
เดี๋ยวมันอันนี้แล้วจะสิผ้าเมียน
โอ้ทุเรียนหนามเขาสวยจริง
มาดูของแท้เลย
ไหน
เป็นก้อน
ของแท้ เจ้าอย่าเขามาแล้วกันจะหยาดนั่น
โอ้ย
สวยไหม
สวยไหมก็ถามต้น
กล้าตอบว่าไม่สวยไหม
โอ้ย ดูดิ
โอ้ยคุณนุลูกนี้ไหม
นั่น มันไม่กี่โลแล้วนะ
โอ้โหดูเขาไว้
นับดู
บ่ถึง20กว่าลูก
มันกี่ปีเนี่ยต้นนี้นี่หรือเท่ากันแหละ
เท่ากันนั่นแหละ
เท่ากันเหรอ
อ๋อนี่รอยมันบิดตัวเห็นไหม
ดู
รอยมันบิดตัวเป็นเกลียว
ดูฝีมือต้น ดูฝีมือทำนี่
โอ้โห
นี่ผมมักลูกนี่เปลือกนี่บางกิ๊บพอ
เปลือกบางมด
อืมใช่ครับ
สวย เปลือกสวยเลย
อ๋อ
หย่องจะคล้องกับเพื่อน
เอาแม่นจ้ะเห็นไหม
แต่ต้นนี้กระจายเต็มต้นดี
สวยดีด้วย
นี่แล้วเขาก็ถ่ายรูปแต่ต้นนี้แล้วให้เราต้น
โอ้ยตายหมดทุกต้นนั่นแหละ เท่ากันหมดนั่นแหละ
<laughs> เออ <coughs> กี่ลูกเนี่ย
ไม่รู้ต้นรับดู
นับดูประมาณ70
บ่ถึง
โอ้โห
เดี๋ยวต้องแบ่งครึ่ง
โอ้ยก็นับเบิ่งทีละ
50
ปึ๊บได้แล้ว
มันได้กว่า 50อยู่ได้เท่า ได้กว่า50
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
โอ้ลูกนั้นสวย
โอ้จะเป็นนับแห้ง
21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37แค่ครึ่งต้น37ลูกครับ
โอ้ย
38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 58ครับ
อ๋อ
พอดีเนาะ
ฮะ
พอดี
เอาก็แล้วแต่เจ้าของสวนเนาะโอ้
58
<laughs> แล้วบอกเราเท่าไหร่นะต้น บอกเราเท่าไหร่นะ
38 35 30ก็มีต้นมันร่วงคุณบอก
38 <laughs>
มานับเบิ่งวันนี้45ขึ้นหมดเนาะ
โอ้ย ภูมิใจไหมเนี่ยปีนี้
ภูมิใจมากเลย
โอ้ คุยได้เลยเนาะ
ไม่คุยไม่คุย
3 ไร่ได้ล้านอ่ะเนาะ
โอ้ยอย่าบอกเลยเด้ออายเพื่อนอาย
โอ้ย
เขาสิมาเบิ่ง
เพื่อน
3 ไร่ได้ล้านเอ้ยทำได้ไง3 ไร่ได้ล้าน อ๋อปลูกเยอะๆเอ้ย
เบ้ยเป็นไม่เคยค่ะ
โอ้ย
สอง
นี่มาดูนี่
เนี่ย
ตามหน่วยนึง
ถ้าชอบแบบน้อยๆลูกนี่มาดู
อืม แต่ชอบหนามอ่ะหนามสวยอ่ะ
น้ำสวยมากเลย
ติด
อืม
3.8นะนะ 3.8เบียดซีโร่
คุยอย่างนอกค่ะคุณ
พอดีขาย
ต้นนี้ก็ดูสวยด้วยนะเนี่ย
อืม ก็สวยหมดแหละเนาะโอ้ ฝีมือเนาะ
ต้น ก้อนบ้านก้อนเมืองเขาได้น่ะ
น้ำแดง
น้ำแดกก็อ่อนต้นอยู่หั่นล่ะ
สองหน่วยหั่น
อืม
ดูด้วยกันนะครับตัวมันโยดลงมือถือนะ
บ่
ก่อนบ่ก่อน
มาแต่เพิ่นสิบ่อยู่เพิ่นก็อยู่ของเพิ่นอยู่
ต้น เสียงดังนะเราอะเนาะเดี๋ยวนี้เสียงดังนะ
เสียงดัง
เอ้ยนิดนี่
เสียงดัง
เนี่ยดูดิเนาะ
ไปหนีจากแล้วเด้อ
ก็มีสวยของเขาอะ โอ้ย กดดันต้นนะครับ กดดันต้น เพราะว่าปีหน้า ไม่ได้เด้ ก็ปีนี้สวยขนาดนี้ปีหน้าก็ต้องสวยกว่านี้ใช่ไหมล่ะ
ต้องสวยขึ้นทุกปี
แล้วมันต้องไว้ลูกเยอะกว่านี้ไง
ใช่ ต้องได้
แต่ตอนนี้มันก็จะเริ่มจากการที่เราแต่งแหละ
เอาลูกออกจากการเลย
ไม่ได้ครับต้องปล่อยก่อน
ต้องรอก่อนพอ
ต้องพักต้นก่อนครับเพราะว่า เพราะไม่รู้ว่าสภาพคุณภาพใบหลังจากที่ตัดเป็นยังไงแต่ถ้าดูจากอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่ามีปัญหา ก็ประมาณใกล้เคียงกับหลังศูนย์ผมแหละเพราะจริงๆมันก็สูตรเดียวกันเนาะ พอตัดออกมาเสร็จก็อาจจะพักต้นประมาณสัก5 วัน 10 วัน 20 วันก็เริ่ม
ก็ดูฐานใบเนาะ
ครับก็เดี๋ยวให้ต้นมาเหมือนเดิม
มาดูกันดูแลกันนี่แหละ
มาแต่งให้รอบแรก แต่นี่ไม่ได้มาแต่งเองนะครับมาสอนแต่งนะครับ
มาสอนแต่งช่วยกัน
ใช่ครับ